มีวันหนึ่งนะ อาจารย์ถามนักศึกษา ว่า คำหรือข้อความอะไรที่ตรงข้าม กับคำว่าขอบคุณ นักศึกษาบางคนก็บอกว่า ไม่เป็นไร บางคนก็บอกว่าขอโทษ อาจารย์ก็ ยังรู้สึกว่าคำตอบนี้ยังไม่ถูกใจนะ หลังจากที่มีนักศึกษาหลายคน แสดงความเห็นแล้ว อาจารย์ก็ บอกว่าเนี่ย ในประเทศญี่ปุ่นนะ ตรงข้ามกับคำว่าขอบคุณ ก็คือข้อความหรือประโยคทำนองว่า ก็แง่สิ หรือว่า มันแน่นอนอยู่แล้ว ก็น่าคิดนะ หลายสิ่งหลายอย่างจะเรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้นะที่เรา ประสบพบเห็นเนี่ย ถ้าเราไม่ไต่ตองดูดีๆนะเราก็นึกว่า มันจะ อยู่กับเราไปตลอด แต่ถ้าเรา พิจารณาสักหน่อยนะว่า มันไม่ใช่หรอก มันจะต้องแปรเปลี่ยนไปไม่ช้าก็เร็ว ถ้าเราเข้าใจเนี่ยเราจะขอบคุณนะขอบคุณร่างกาย ที่มีสุขภาพดี มีกำลังวังชาทำให้เรา ใช้ชีวิตได้ ทำงานได้ อย่างปกติ ทั้งนี้เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ย มันไม่ใช่ว่าจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดนะ ถ้าเราคิดสักหน่อยนะว่าร่างกายของเรามันไม่ใช่ว่าจะแข็งแรงไปได้ตลอดไม่ใช่ว่าจะมีสุขภาพดีไปได้ตลอด บางช่วงนะมันก็ป่วย หรือ พออยู่ไปนานๆนะ มันก็แก่ชรา ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง ที่เรายังหายใจได้ สบายเนี่ยนะ มันก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะมันไม่ใช่เรื่องที่แน่นอน หรือของตายอยู่แล้วนะ เพราะว่า วันพรุ่งนี้เราอาจจะหายใจลำบากก็ได้ เกิดความดันขึ้นเกิดหัวใจมีปัญหา ตาของเราก็เหมือนกันหูของเราก็เหมือนกันไม่ใช่ว่าแหม มันจะเป็นปกติอย่างนี้ไปได้ตลอด ปอดตับหัวใจ สมองของเรา ตอนนี้เนี่ยนะ ยังดีอยู่แต่ว่า อนาคตนี่ มันก็จะเสื่อมไป มันไม่มีอะไรที่เราจะบอกว่าเป็นของตายเป็นของแน่นอน เพราะทุกอย่างเนี่ยมันไม่เที่ยง เพราะนั้นก็สมควรนะที่เราจะขอบคุณร่างกายนี้ที่ มีสุขภาพดีมีกำลังวังชา หายใจ ได้ตามปกติ เพราะว่า มันจะแปรเปลี่ยนเป็นอื่นไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แล้วก็เช่นเดียวกันนะเราก็ควรจะขอบคุณต้นไม้นะ ที่มีสีเขียว หรือว่าให้ความสงบ ให้ความร่มรื่น เพราะอะไรเพราะไม่รู้ว่า ต้นไม้ที่ว่า มันจะยังอยู่กับเราไปได้นานเท่าไหร่ วันดีคืนดีหรือว่า บางปีเนี่ยมันแล้งจัดมากต้นไม้ก็ตาย ใบไม้ก็เหลืองกรอบ ไม่มีร่มเงาต่อไป ถึงตอนนั้นเราจะรู้ว่าโอ้ การที่ต้นไม้มันเขียวขจี มีร่มเงานี่มันไม่ใช่เป็นของ ที่แน่นอนหรือของตายเลย ถ้าเรามองเช่นนี้เราก็จะรู้สึกขอบคุณนะขอบคุณที่ยังมี อาหารกิน ยังกินอิ่มนอนอุ่น เพราะว่า วันข้างหน้าเนี่ย เกิดข้าวยากหมากแพง หรือว่าเกิดภัยพิบัติ เกิดน้ำท่วมแผ่นดินไหว ไม่มีกินนะ อย่าง คนที่เจอภัยน้ำท่วมเนี่ย บางทีเนี่ย ไม่ได้กินอาหารเลยติดต่อกัน 4-5 วันหรือ10 วันก็มี ที่หลับที่นอนก็ไม่มีต้องไปนอน หรือไปนั่งงีบบนหลังคาเนี่ย หรือเกิดศึกสงครามเนี่ยต้องพลัดที่นาคาที่อยู่ งั้นการที่เรากินอิ่มนอนอุ่นวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ของตายไม่ใช่เป็นของแน่นอนไปตลอดนะ งั้นถ้าเราตระหนักถึงความไม่เที่ยงของ อาหารที่เรากิน บ้านเรือนที่เราอยู่รวมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวก เราก็จะรู้สึกว่าเนี่ยไอ้ที่เรามีตอนนี้เนี่ย กินอิ่มนอนอุ่นนี่เป็น สิ่งที่เรียกเป็นโชคก็ได้ที่เราควรจะขอบคุณ เช่นเดียวกันเราก็จะรู้สึกขอบคุณนะที่ คนรัก ยังอยู่ กับเรายังอยู่ใกล้ตัวเราหรือแม้จะอยู่คนละบ้าน แต่ก็ยังติดต่อสื่อสารกันได้เพราะเขายัง มีลมหายใจ ไม่ใช่ว่าวันนี้เขาอยู่กับเราแล้วพรุ่งนี้หรือ มะรืนนี้เขาจะอยู่กับเราไปตลอดนะ มันไม่ใช่เป็นของตายไม่ใช่เป็นของแน่นอน นั้นพอเรารู้เช่นนี้เราจะขอบคุณนะขอบคุณที่ คนรัก ยังอยู่รอบตัวเรา และถ้าเรารู้จักขอบคุณแบบนี้เนี่ยนะ เราก็จะขอบคุณ ผู้คนต่างๆที่มีส่วนช่วยทำให้ ร่างกายเรามีสุขภาพดีมีกำลังวังชา อาจจะขอบคุณตั้งแต่พ่อแม่โดยพ่อแม่นะที่ ดูแลเราตั้งแต่ยังอยู่ในท้อง ถ้าแม่ไม่ดูแลเราตั้งแต่ตอนที่อยู่ในครรภ์ให้ดีเนี่ย เช่นกินเหล้าสูบบุหรี่ กินยาบ้าเนี่ย เราคลอดออกมา ก็อาจจะพิการก็ได้ หรือว่ามีปัญหาสมองก็ได้ที่เรามีสุขภาพดีนี่ก็ต้องเรียกว่าต้องขอบคุณนะ ตั้งแต่แม่ผู้ให้กำเนิดรวมถึงพ่อรวมถึง ญาติผู้ใหญ่นะที่เลี้ยงดูเรามา รวมไปถึงแม่ครัว คนงาน นะที่ช่วยทำอาหารให้เรากิน ทำให้เรามีสุขภาพดี หรือช่วยอำนวยความสะดวกให้เรา ถ้าเราขอบคุณต้นไม้นะที่ยังเขียวขจีที่ยังให้ความร่มรื่นก็จะขอบคุณคนสวน ที่ช่วยดูแลต้นไม้ ขอบคุณดินฟ้าอากาศ ที่ยังทำให้ต้นไม้และธรรมชาตินี่ยัง เขียวขจีนะให้ความสดชื่นแก่เรา ถ้าเราขอบคุณนะที่ คนรักยังอยู่รอบตัวเรานะ เราก็จะ ขอบคุณหลายสิ่งหลายอย่าง ที่ทำให้มีวันนี้วันที่ พ่อแม่ ลูกหลานคนรักเนี่ยยังกินอาหารพร้อมหน้า ในความรู้สึกขอบคุณ สิ่งดีๆที่เรามีในวันนี้มันจะพาเราไปสู่การรู้สึกขอบคุณผู้คนต่างๆมากมาย นะ ซึ่งพอเราขอบคุณแล้วใจเราก็สบาย แต่เราจะขอบคุณแบบนี้ได้เราก็ต้องรู้จัก ตระหนักหรือมองเห็นนะว่าเรามีสิ่งดีๆอยู่กับตัว หลายคนมีสุขภาพดีมีกำลังวังชา แต่ว่าไม่เคยสังเกตเลยนะว่ามันเป็นสิ่งดีๆนะ กินอิ่มนอนอุ่น วันแล้ววันเล่าก็ไม่เคยรู้สึกว่ามันเป็นโชคนะหรือมันเป็นสิ่งดีๆถ้าเราตระหนักว่า สิ่งเหล่านี้นี่ ลอง มันแปรเปลี่ยนไป ชีวิตเราจะแย่ แต่พอเราเริ่มมองเห็นสิ่งดีๆที่มีรอบตัวเนี่ยเราก็จะรู้สึกขอบคุณได้ง่าย และการที่เราจะมองเห็นสิ่งดีๆที่มีรอบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพดินฟ้าอากาศต้นไม้ผู้คนใจเราก็ต้อง ว่าง ถ้าใจเราหมกมุ่นกลุ้มใจเนี่ยหรือ เต็มไปด้วยอารมณ์ลบหรือชอบมองลบเนี่ยเราก็มองไม่เห็นนะไอ้สิ่งดีๆที่เรามี หรือใจมันก็ไม่ว่างพอที่จะมองเห็นสิ่งเหล่านี้ ไม่รู้สึกเลยนะว่าการที่มีสุขภาพดีนี่เป็นของดี เพราะว่าไปกลุ้มใจเรื่องงาน ไม่ได้ตระหนักเลยนะว่าการที่ดินฟ้าอากาศนี่ยัง เย็นสบายนี่ เป็นของดีเพราะว่า ใจมันไปหมกมุ่นครุ่นคิดเรื่องอื่น หรือว่าเอาแต่กลด่าชะตากรรม ให้เราจะขอบคุณสิ่งต่างๆได้เนี่ยใจเราก็ต้อง ว่าง พอที่จะมองเห็นสิ่งเหล่านี้หรือว่าใจเราก็รู้จักมองบวก และถ้าเรามี รู้จักทำใจให้ว่างหรือมองบวกเนี่ย เราก็จะมีความสุขได้ง่ายนะ และยิ่งเราขอบคุณสิ่งต่างๆที่เรามี นะเราก็จะ เหมือนกับ เป็นการเติมสุขให้เราในแต่ละวันทำให้ทุกวันเป็นวันดีของเรา ไม่ใช่เอาแต่ กลด่าชะตากรรมนะหรือน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตา สิ่งดีๆมีอยู่กับเรา แต่เราไม่เห็นเอง และพอเราไม่เห็นเราก็เลยไม่รู้สึกขอบคุณสิ่งเหล่านั้น ถ้าเรา ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยเรารู้จักมอง เห็นสิ่งดีๆที่มีอยู่รอบตัวแล้วรู้จักขอบคุณ สิ่งที่ดูเหมือนธรรมดาสามัญ แต่ที่จริงแล้วไม่ธรรมดาหรอกเพราะว่า มันจะอยู่กับเราไม่นาน มันไม่ใช่ของตาย ไม่ใช่เป็นของที่แน่นอน เราเตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ทผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติระโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวาชันตุความจารายทั้งปวงจงบำราไป สัพพโรโควินาศตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ยะตาโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนาสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ลาขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระธรรมสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระสงฆ์สัทธาโสถีภวันตุเตขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ